ก็เป็นเกียรติครับแล้วก็จริงๆสนุกทุกครั้งเวลาได้งานแสดงที่แบบใหม่ๆและร่วมงานกับนักแสดงที่แบบไม่เคยร่วมงานกันมาก่อน
อืม
สนุกมากยังไม่เคยเบื่อ
นี่แล้วเรื่องนี้สนุกยังไงคะเฟิร์นบอกให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อย่างแรกเลยนะคะพี่ป้องเล่นเป็นคนดีค่ะ
โอ้
เรื่องนี้มีมี
เรื่องนี้เรื่องนี้
พี่ต้องทำการบ้านหนักเลย
มีเมียเอาอันนี้ต้องถามไม่ต้องพูดแต่ต้องถามเรื่องนี้มีเมียแล้วเยอะไหม นับนิ้วด้วย คนเดียวเหรอคนเดียว
คนเดียวคนเดียว
รักเดียวใจเดียว
เป็นคนเป็นคนศรัทธาในรักแท้
โอ้ดูดีมากเลยนะ ครับ
ครับผมเป็นไงได้ร่วมงานกับพี่ป้อง
ก็อย่างแรกก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติกับเรามากเลยนะคะเห็นมาตั้งแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่า
ไม่ค่ะก็คือคือเราเห็นผลงานพี่ป้องมาโดยตลอดแล้วก็รู้สึกว่าวันหนึ่งได้มาร่วมงานกับพี่ป้องก็เป็นสิ่งที่ดีกับตัวเฟิร์นมากๆเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะพี่ป้องเองเขาก็เป็นคนที่คอยจะให้คำแนะนำอยู่เสมอแล้วก็เราได้ร่วมงานกันครั้งนี้เราก็รู้สึกประทับใจที่พี่เขาแบบเขาเรียกว่าอะไรเราจะมีศัพท์ว่าเปอร์เซ็นต์เนาะเราจะคอยเหมือนแบบว่าทำอะไรหาอะไรใหม่ๆร่วมกันเสมอสำหรับต้นร้ายปลายรัก
คือเราไปเรียนการแสดงมาเพิ่ม
อ๋อจริงเหรอ
ครับผมแล้วก็บางครั้งเราเล่นมาเยอะเนี่ยบางทีมันเป็น automatic เกินไป
อ๋อ
ดีใจก็แบบนี้เสียใจแบบนี้ร้องไห้แบบนี้แบบมัน
ค่ะ
pattern ซึ่งมันไม่ได้เป็น feel จริงๆ
อ่า
อันนี้ไปเรียนเหมือนไปรื้อใหม่อะไรใหม่แล้วบางทีได้ร่วมงานกับนักแสดงที่แบบรุ่นใหม่ๆเนี่ยเราได้รู้เออเห็นความ
ค่ะ
fresh ความสดใสของเขาอะไรเงี้ยมันก็แบบเออเหมือนกับช่วยไปช่วยมามากกว่า
อืมโอ้เออพี่ป้องนี่ถือว่าเป็นหนึ่งพระเอกที่อยู่กับเรามานานตั้งแต่ Exact นะฮะ
ยิ่งเจ็บ
อย่าให้นับตึกซีมิก
ใช่ เรายังเจอกันที่ตึกซีมิกกันอยู่เลย
ยักหน้ากันใหญ่เลย
เออเออเออ
แถวหน้ายักหน้าหมดเลยทันอยู่นะครับ
ทันอยู่นะฮะซี
อันนี้อันนี้เขาขอยืนยันนะฮะอันนี้เขาขอยืนยัน
มีคนแซวฮะคุณบอย
ถ้าพูดถึงสนุกมานานต้องถามคนนี้
ต้องหาคนนี้
อันนี้ขอยืนยันนะครับ
ครับผม
เขาเขานะเขาเรียกว่าเป็นพระเอกตลอดกาลจริงๆ
เพลงตลอดกาลอ๋อ
แต่เฟิร์นเนี่ยจริงๆอ่ะอยู่มานานก็จริงนะแต่
ค่ะ
เจ้านายเราอ่ะ
ทำไมคะ
จะลืมพี่แล้ว
จริงๆอ่ะ
จะลืมหนูด้วยหรือเปล่าอีกคนหนูก็ไม่แน่ใจนะตอนเนี้ย
เพราะเห็นว่าเจ้านายเราก็มีโปรเจกต์ใหม่ที่จะปั้นเด็กใหม่ๆเรื่องลงมือกำกับเองด้วยซีรีส์เรื่องนี้
อ่า
ครับผมอยากจะรู้มันคืออะไรครับผม
อ๋อนะครับจากจากที่จากที่ก็อะไรอ่ะไม่ได้กำกับมา
กี่ปีแล้วคะ
นานนานอยู่
นาน
พรุ่งนี้ก็รักเธอ
มีมี
นับไม่
เสน่หาไดอารี่
เออ
เสน่หาไดอารี่
แล้วก็เอ่อแล้วก็จากที่ไม่ค่อยได้ทำนักแสดงหน้าใหม่
ค่ะ
นะครับคราวนี้ก็เลยจะเรียกว่านึกสนุกไหม นึกสนุกเอาจริงๆนะครับเพราะเราก็อยากจะติดตามว่าคนรุ่นใหม่เขาคิดยังไงเขาเขาเอ่อมีความเห็นยังไงแต่ที่แน่ๆเขามีศักยภาพที่โอ้โหแบบเหนือชั้นนะนะครับก็เลยก็เลยอยากที่จะร่วมงานกับเขาก็เลยเอ่อ กำกับการแสดงเองหนึ่งเรื่องนั่นก็คือที่พูดกันถึงอยู่เมื่อกี้สองสามครั้งแล้วก็คือ Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝัน
อืม ครับผม
นะครับ ก็ทำให้นึกถึงนะฮะว่าในทำให้นึกถึงเหมือนกับช่วง
ครับ สมัย
หลายๆปีที่แล้วที่เออเราเช็คเทปเลือดหงส์แล้วเป็นยังไงเนาะอะไรอะไรประมาณ
โอ้เลือดผงนี่ปีไหนครับผมผมไปไอ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ค่ะพี่
วันร้อยสี่สี่
มีเครื่องคิดเลขไหม
ไม่มีตัวยืนคือคิดเลขครับสิริรวมนะครับผม
อันนี้อันนี้หกหกฮะ
สิริรวมครับยี่สิบสองปีครับผม
สองปี ว่าแต่ผมเป็นเกียรติและดีใจมากนะครับที่
มันเป็นครึ่งชีวิตของใครบางคนและเป็นทั้งชีวิตของใครอีกหลายคนฮะ
อยู่ที่นี่ แล้วเมื่อกี้เด็กมัธยมคนนั้นอายุยังไม่ถึงยี่สิบสองเลย
ครับผม
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวคนคนที่เขาเล่นนี่เขาปียังยังไม่ถึงยี่สิบสองกันนะอายุยังไม่ถึงยี่สิบสอง
เรามายืนกันเต็มๆเลยนะ ก็ไม่
เด็กปีสองพันแล้วค่ะพี่
กัน
ครับผม
เออนะฮะ
เอ้ยเท่าไหร่เราเท่าไหร่อ๋อเองเด็กเองเด็ก
พี่แต่ตอนนี้พี่เป็นพระเอกอยู่
ครับ
ใช่แล้วก็
ครับ
โอเค
เป็นพระเป็นพระเอกของหนูด้วยนะตอนนี้
อ่า
ใช่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเราอย่างที่บอกนะครับช่องวันสามสิบเอ็ดเรามีหลากหลาย target group มากๆนะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นต้นร้ายปลายรักก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่สนุกแน่นอนนะครับเป็นเรื่องความรักดราม่านะครับที่มีความสนุกสนานแน่นอนโดยนำโดยทั้งคุณป้องและคุณเฟิร์นนกนะครับส่วน Across the Sky ก็จะเห็นคือความหน้าใหม่เด็กใหม่หมดเลย
อืมหมดเลย
คือคือตั้งแต่ตั้งแต่เคยกำกับหน้าใหม่มาเนี่ย
อ่าฮะ
เรื่องนี้เป็นหน้าใหม่ที่เยอะที่สุด
อ่าฮะ
เอางี้ละกันเยอะที่สุด
นี่ก็ไม่มีเราเลย
อะไรนะ
ไม่มีพวกเราเลย
อุ้ยยังจะหวังอีกเหรอ
ใช้คำว่าพวกเราพี่
ก็มีมีมีรุ่นเราอยู่เหมือนกัน
แต่แต่แต่ว่าสิ่งสิ่งสิ่งที่อยากทำเรื่องนี้อย่างอีกอันหนึ่งก็คือว่าคือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยจะเห็นศักยภาพเยอะแยะนะครับแสดงได้ร้องเพลงได้เต้นได้เราก็เลยแหมในความ
มีมีอยู่
musical ของเราอยู่แล้วเราก็เลยอยากจะทำอะไรที่มันเชื่อมโยงระหว่างการแสดงการร้องเพลงและการเต้นแต่มันไม่ใช่ musical
อ่าฮะ
นะครับมันจะมันจะเป็นยังไงนั้นวันนี้เรามีตัวอย่างเต็มๆมาให้ดูกันนะครับว่าก็เดี๋ยวรอรอดูกันแล้วกันนะครับว่าว่าตัวอย่างเต็มๆของลัดฟ้าล่าฝัน Across the Sky เป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อครับผม
ค่ะ
คร
ขอบคุณค่ะ
ับขอบคุณทุกคนคร
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ับ